เป็นบุฟเฟ่แบบสุดคุ้มราคาประหยัด
อา
นะครับผมราคาของเขานี่คือ แปดสิบเก้า บาทนะเบนซ์
แปดสิบเก้า บาท
แปดสิบเก้า บาท คุณสามารถกินได้ทั้งขาหมู
อา
ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวที่สำคัญที่พาเรามาที่นี่เลย ก็คือเมนูข้าวหมูแดงครับ ผมไม่เคยเจอข้าวหมูแดงใส่อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ราคาประมาณนี้เลย
นั่นน่ะสิ
เอาละ
โอ้โฮ พอแล้ว
ฮะ
คุณกะเอาคุ้มเลยมั้งเนี่ย สองร้อย
เอา
อะ
จะไปเป็นแชมป์กินจุข้าวสวยครับ <laughs> อันนี้เลย วันนี้เรามาที่ร้านนี้เพราะอันนี้เลย
อา
ก็คือข้าวหมูแดง
เออ เออ ดูเขาน่ะ อารมณ์ดีจังวะวันนี้ เออ ดูอารมณ์ดีจังอะวันเนี้ย
ฮะ
อารมณ์ดูอารมณ์ดีนะเราอะ
เอามันไม่ได้มีกันบ่อยๆเบน
อะไรอะ เฮ้ย
วันนี้ คืนเคงเว้ยไม่ต้องถ่ายแล้ว
อา
วันนี้ถ่ายทำไม
จะไปไหนไม่ถ่ายแล้ว
ดูดินะ ดูดีๆดูดีๆวันนี้อะไรนะ
ไม่มีเมีย
วันนี้เมียปวดหัวบอกว่าตื่นไม่ไหวปวดหัว ผมก็เลยมาสองคนเนี่ยเบน
เออ
ไม่มีวันแบบนี้แล้วโอ้นี่ยิ่งกว่ามาค้าผู้ชาย ที่พระอะไรรวมตัวกันพันกว่ารูปอ่ะไม่ได้นัดหมายอ่ะโอ้โหอันนี้จะหาโอกาสยากกว่าเอาไหม
เออ สักหน่อยแล้วแหละถ้างั้นอะ
อุ้ยเที่ยงเปิดแล้วด้วย
โอ้โฮ สบายแล้วทีเนี้ย
ไม่ต้องถ่ายแล้วไปไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยง
คุณมีตังค์ขนาดนั้นเลยเหรอ?
นวดกันหน่อยไหม
โอ้โฮ
อย่าดูถูกอย่าดูถูกเมื่อเช้ามันบอกว่าไม่ไหวผมก็เลยมันใส่ตังค์เอาไว้แล้วนี่นี่นี่
เออ
จับอยู่นี่
โอ้โฮ
อยู่ตรงนี้แล้ว
คุณ คุณ คุณเช็กก่อนไหมมีเท่าไรอะ
ฮะ
เช็กก่อน
นี่ไง
โอ้โฮ ระดับนี้ โอ๊ะ นวดกดจุดยังลำบากเลย <chuckles> นวดฝ่าเท้าก็ไม่ได้ โอ้
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้
โอ้โฮ เออ
เพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับนวดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับเพื่อนๆครับนี่
นี่ โอ้
เพื่อน
อา
ๆโอ้ยซ้อนแผนว่ะ โอ้ย
ตายแล้ว <chuckles>
ให้ไปถ่ายคลิปบอกว่าจะไปถ่ายคลิปเนี่ยวันนี้จะไปถ่ายเนี่ยร้านอาหารเนี่ยให้มาสองร้อยครับเพื่อนๆ
เออ เออ โอ้ ตายห่า <chuckles> เป็นเรื่องแล้ว
วันนี้เนื่องจากว่าเมียผมทิ้งตังเอาไว้ให้สองร้อยบาทครับผมกับเบนซ์คนละหนึ่งร้อยบาทเราหาอะไรกินที่มันอิ่มๆคุ้มๆประหยัดประหยัดไหมเป็นคอนเทนต์แบบเพื่อนๆชอบไหม
เออ อา ด ได้สิ
คือว่ามันมีร้านมาเปิดใกล้ๆบ้านเราครับแล้วก็มาร์คซักเกอร์เบิร์กมันน่าจะรู้แหละว่า
ก กำลังหาเลยแหละ <chuckles>
ว่าผมกับคุณมันต้องแนวเนี้ย
เออ
ก็เลยยิงตรงเข้าใน Facebook ผมเลย
ครับผม
ชื่อร้านเขาคือเติมเต็มบุฟเฟ่ต์ครับเป็นบุฟเฟ่ต์แบบสุดคุ้มราคาประหยัด
อา
นะครับผมราคาของเขานี่คือแปดสิบเก้าบาทนะเบนซ์
แปดสิบเก้า บาท
แปดสิบเก้าบาทคุณจ่ายราคาแปดสิบเก้าบาท
อา
คนละแปดสิบเก้าบาทนะ
ครับผม
คุณสามารถกินได้ทั้งข้าวขาหมูแปลกไหม
อา ก็ ก็มีบ่อยนะ
ก็มีบ่อยนะ
ใช่
ขนมจีน
ก็เห็นอยู่
ก็เห็นก็เห็นเห็นเห็นได้บ่อยเหมือนกัน
ใช่ โอ๊ย บ่อยเลย
ข้าวขาหมูขนมจีนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ไม่เหมือนร้านคลิปที่แล้วเลย
เหมือน
เหมือน
แต่ว่าความพิเศษของร้านนี้คือมันเพิ่มเติมเป็นข้าวหมูแดงครับเราไม่เคยเห็นข้าวหมูแดงเอามาใส่ในร้านบุฟเฟ่ราคาสุดคุ้มราคาประหยัดนะครับ
ใช่
ถูกไหม
เออ
ถ่ายมาเยอะมากนะแล้วก็เห็นมาเยอะมากนนทบุรีเนี่ยมีเพียบไปหมดร้านบุฟเฟ่แบบเนี้ย
ใช่
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นว่าเขารวมข้าวหมูแดงมาในราคาบุฟเฟ่แบบประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับ
อา ครับผม
ที่สามารถกินได้ทั้งขาหมูขนมจีนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวหมูแดง
อา
ในราคาแปดสิบเก้าบาทครับ
โอ้โฮ น่าสนใจเลย
ไปไหมคุณ
ไป ๆ ๆ ๆ
วันนี้ไหนๆก็นวดไม่ได้แล้ว <laughs> อิ่มท้องไว้ก่อนว่ะ
เอา เอา เอาอิ่มก่อน <laughs>
อิ่มท้องไว้ก่อนดีกว่า
นวดว่ากัน
วันนี้ลองไปดูหน่อยครับทุกคนครับเป็นร้านบุฟเฟ่ต์เปิดใหม่แล้วก็อยู่ใกล้ๆเราด้วย
ครับผม
นะครับผมแวะไปเช็คคุณภาพนิดนึง
อา นั่นน่ะสิ
นะครับผมชื่อร้านเขาคือเติมเต็มบุฟเฟ่ต์เห็นเขาบอกว่าอยู่ตรงแถวแถวถนนอะไรชัยพฤกษ์อ่ะ
เออ
ไม่ใช่แบงค์พันเหรอวะ
นั่นน่ะสิ คุณดูดี ๆ คุณ คุณลองหาดูดี ๆ เออ
บ้าแบ
ไป ๆ
สองร้อยบาทครับ
สองร้อย โอ๊ย ตาย
จนคือเก่า
<giggles>
เมื่อยตัวเหมือนเดิม
โดนดักทางเสียแล้ว เอาเลยพี่
ฮะ
เอาเลย
มึงออกไปยืนตรงนู้นดิ
โอ้โห
ถ่ายเข้ามาให้มันเห็นกว้างๆเออดูดิไปอีกไปอีก
เออ ไปอีกเหรอ
เออไปอีก
เอาเฮ้อะมาถ่ายคนเดียวเฮ้อะ โอ้ย
ไม่สู้เลยฮะ
เราไม่สู้ละ เห็นสองร้อยไม่สู้ละ
มีตังค์คนละร้อยไม่สู้เลยอ่ะ
โอ้ยห่อเหี่ยวเลย
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้วนะครับผมถนนที่เราเห็นตรงนี้
อ่า ครับผม
ตรงนี้คือถนนอะไร
ถนนชัยพฤกษ์
ถนนชัยพฤกษ์นะเขาบอกว่ามันอยู่บนถนนชัยพฤกษ์ครับทุกคนครับ
ครับผม ครับ
ร้านชื่อว่าเติมเต็มบุฟเฟ่ครับเพื่อนๆครับที่ผมบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ราคาประหยัดก็คือแปดสิบเก้า
ครับผม อ่า
บาท
ใช่
คุณสามารถกินได้ทั้งขาหมู
อ่า
ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวที่สำคัญที่พาเรามาที่นี่เลยก็คือเมนูข้าวหมูแดงครับผมไม่เคยเจอข้าวหมูแดงใส่อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ราคาประมาณนี้เลย
นั่นน่ะสิ
ลองดูไหมลองเช็คคุณภาพหน่อยไหม
ครับผม
ตามธรรมเนียม
อ่า
ทุกคนคุณมาร้านบุฟเฟ่ประมาณนี้คุณก็เตรียมตังมาแล้วคุณก็มาหาจุดชำระเงินก่อนครับเป็นเป็น pattern เดียวกันหมดนะไม่มีอันไหนที่แบบกินก่อนแล้วมาจ่ายทีหลังไม่มีนะ
ยังไงสิ อ่า ไม่มีนะ ไม่มี
ก็คือคุณมองหาจุดชำระเงินก่อนร้านนี้เขาจะอยู่ตรงนี้ครับคุณเดินเข้าไปแล้วคุณก็หยิบตังค์ขึ้นมาอย่างห้าวหาญเลย สองใบแดง <laughs> มีเพียงสองใบแดง
อ่า
เราก็อิ่มได้กับร้านนี้นะครับผม นี่ครับทุกคน
อา
ตามกติกาเขา
ครับผม
ก็คือถ้าคุณจ่ายตังค์ปุ๊บคุณจะได้รับหนึ่งคนนะได้จานสองใบแบบนี้
หนึ่งคน อา
แล้วก็ชามหนึ่งหนึ่งหนึ่งชาม
อ๋อ
แบบนี้ครับทุกคนครับแล้วก็น้ำเปล่า สิบบาทครับวันนี้พอดีงบคนละเก้าสิบเก้าบาท
เรียบร้อยเลย
นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมสามารถตักได้เลยหาที่นั่งแล้วก็ตักได้
อา
อ่าโอเคทุกคนไปหาที่นั่งกันครับแล้วก็เดี๋ยวไปโจ้กันมาดูกันสิว่าที่ร้านนี้มีอะไรให้เรากินบ้าง
ครับผม ครับผม
ไปไปหาที่ เอา step ต่อไป
อา
เราได้จานมาแล้วต่อไปเราก็ต้องมาจุดตักข้าวสวยครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเราจะกินข้าวขาหมูกับข้าวหมูแดงเราต้องตักข้าวสวย
ครับ อา เราต้องตักข้าว
เพราะว่าเขาเขียนนะไม่แยกเป็นกับข้าวนะต้องตักข้าวสวยนะ
เออ
ตักข้าวสวยครับเพื่อนๆ
อา ตักก่อน
เอาละ
โอ้โฮ พอแล้ว
ฮะ
คุณกะเอาคุ้มเลยมั้งเนี่ย สองร้อย
เอา
อะ
จะไปเป็นแชมป์กินจุข้าวสวยครับ <laughs> เอาออกนะ
เอาออก
โอ้ยอย่างนี้กินยังไงก็เหลือเพราะว่ามันมีตั้งสี่อย่างให้กินนะเว้ย
เออ ใช่
เรียบร้อย
อา
จานสองจานผมมาที่จุดตักข้าวสวยเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องพุ่งตัวไปที่ จุดขาหมูครับทุกคนครับตรงนี้อ๋อแล้วก็มาตรงนี้ได้เลย
เอาเลย
ได้เลยครับ
แล้วก็บอกพี่ได้เลยว่าจะเอาอะไรถูกไหมครับพี่ตรงนี้คือขาหมูขาหมูปกติจะมีเป็น
อา
เนื้อหนังมี
ไส้มี
ไส้มีคากิมี
ผัก
แต่วันนี้หมด
ไม่ใช่ความผิดของเขาเลยครับ
อา
ของกูกับมึงล้วนๆคือปกติพี่เขาบอกว่ามันจะมีเป็นเนื้อหนังมีให้เลย
<laughs> มาเสียสายเลย อา
ครับผมเนื้อหนังมีเลย
แล้วก็ไส้มีให้ครับเพื่อนๆครับไส้แบบนี้โอ้ยเขาครบถ้วนนะ
ครับ
เฮ้ย ครบนะ
เนื้อหนังมีไส้มีแล้วก็ถ้ามาไวหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่คากิหมดกี่โมงพี่
คากิหมดประมาณเที่ยงครับ
ก่อนช่วงคนเยอะอะมีคากิด้วย
อา มีคากินะ
นะผมก็ครบถ้วน ครบถ้วน
ครบถ้วน
ขาหมูได้แล้ว
อา
จ่ายแปดสิบเก้าบาทคุณเติมกี่จานก็ได้สองจานได้สามจานได้ได้มาเลยตักข้าวมาเลยแล้วพี่เขาจัดการให้
อา
แล้วก็ที่เขาบอกว่ามีข้าวหมูแดง
ใช่ครับมีข้าวหมูแดง
เป็นหมูแดงอย่างเดียวไม่มีหมูกรอบ
ใช่ครับ
อืม
ลองไหม
เออ น่าสนใจ
หนูหมูแดงหนึ่งจานเยอะกว่าข้างนอกอีก
เยอะกว่า <chuckles> โอ้ เยอะเลยอะ
ให้เยอะกว่าข้างนอกอีกไอ้ที่ขายกันห้าสิบหกสิบอ่ะนี่ครับจานนี้เบ้งๆเลยข้าวหมูแดงมีจริงป่ะนี่แล้วก็น้ำลงน้ำราดน้ำราดคุณก็ราดตรงนี้ได้เลยครับทุกคนนี่อยากได้น้ำเยอะน้ำน้อยคุณจัดการตรงนี้เลย
เออ อา ใส่ได้เลย
คุณไม่ต้องไปบอกใครเลยคุณเงียบๆไว้ตรงนี้คือราดไปเลยอ่ะเงียบๆราดได้เลยอ่ะ
แอบตักไปเลยอะ
อ่ะเราขยับมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นบูธของขนมจีน
อา
ขนมจีนของพี่เขาเท่าที่ผมเห็นจะมีทั้งหมดสามน้ำยาจะมีน้ำยากะทิมีน้ำยาป่าแล้วก็แกงเขียวหวานสามอันอ่ะขยับมันโอ้โห
สาม น้ำยาป่า โอ้โฮ
ไอ้หนู
โอ้ โฮ ลูกชิ้นแน่น ๆ เลยอะ
ดูดิแล้วก็ดูความเข้มข้นเขาประมาณนึงนะ
โอ้โฮ ประมาณหนึ่ง
ไม่ได้ถึงกับคลากเนื้อปลามากแต่ว่าเข้มข้นประมาณนึงกระทงกะทิมาเต็มแต่ลูกชิ้นเนี่ยมาแน่ๆใส่เข้าไปครับ
ใช่ โอ้โฮ โอ้โฮ <laughs> โอ้โฮ
ไหวไหมไหวไหมอันนี้คือถ้าคุณจ่ายตังค์แปดสิบเก้าบาทคุณได้ทั้งหมดนี้ครับ
โอ้โฮ
คุณได้ทั้งหมดนี้เลยขาหมู
อา
ตักได้
สั่งได้
หมูแดง
อา ตักได้
ตักได้
อา
ขนมจีน
ตักได้
ตักเลย
อา โอ้โฮ นี่สั่งได้เลยเนี่ย โอ้โฮ <giggles>
ราคาดีมาก
ครับผม
ความคุ้มค่าความหลากหลายสุดคุ้ม
อา
เหลือแค่รสชาติครับเพื่อนๆครับ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณจ่ายแปดสิบเก้าบาทเนี่ยนอกจากคุณอิ่มกลับไปเนี่ยมันจะอร่อยด้วยหรือเปล่า
อานั่นน่ะสิ
ผมไปไหมไปไหม
ไป ๆ ๆๆอา
เนี่ยผักเผือกก็ตักเอาตรงนี้นะพริกกระเทียมอะไรมีให้ครบถ้วนครับถ้วนครับ
ครับผม
ไปไปไปดูดิ
โอ้โฮ
ใครที่มีเงินแปดสิบเก้าบาทนะ
อา
แล้วคุณเป็นคนกินเก่งหน่อยนะคุณสามารถได้ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับ
โอ้โฮ
กินได้ไม่อั้นกี่รอบก็ได้ไม่จำกัดเวลาครับเพื่อนๆมันคุ้มค่าจริงๆนะมันคุ้มมากนะแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้มากๆเลยก็คืออันนี้อันนี้เลยวันนี้เรามาที่ร้านนี้เพราะอันนี้เลย
โอ้โฮ <chuckles> เออ อา
ก็คือข้าวหมูแดง
โอ้
ไม่เคยเห็นใครจับใส่มาเลย
ไม่เคยเลย
ข้าวหมูแดงบุฟเฟ่ครับเพื่อนๆไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อนๆผมว่าลองเลยดีกว่านี่
ครับผม อา
ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงของพี่เขาเนี่ยเขาก็จะเอาเอาดูด้วยตานะเขาบอกเขาใช้สันอะไรนะ
สันคอ
สันคอ สันคอเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนของมันด้วยกับเนื้อด้วยแบบนี้เพื่อนๆแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเพื่อนๆเขาจะย่างมาแบบแห้งๆนะ
ครับผม อา
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่โดนน้ำเนี่ยผมหยิบให้ดูเลยเนื้อเนื้อมันจะดูแบบแห้งๆหน่อยนะทุกคนนะย่างมาแบบแห้งๆแล้วก็ราดด้วยน้ำหมูแดงครับมีแค่หมูแดงกับกุนเชียงแค่นี้เลยหมูกรอบไม่มีนี่ละคำนี้ละข้าวหมูแดงบุฟเฟ่ต์ครับเพื่อนๆแบบนี้แบบนี้
แห้ง อาใช่
ด้วยความที่มันเป็นสันคอเนี่ย
อา
มันก็จะมีไอตัวเนื้อเนี่ยแห้งแน่ๆแล้วที่เขาจะย่างมาแบบแห้งๆอ่ะแต่ว่าไอตรงส่วนมันเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำนะและถ้าตักโดนชิ้นมันนะ
ครับผม
แล้วก็น้ำราดหมูแดงเนี่ยผมว่าอร่อยกว่าร้านที่ขายรวมกับบะหมี่เกี๊ยวบางร้านข้าวหมูแดงที่มันน้ำมันจะสีแดงๆแบบเรืองแสงเรืองแสงหน่อยอ่ะมันกินแล้วมันจ่องๆมีแต่หวานๆไม่อร่อยเลยแต่อันนี้มีความหอมครับโน่นครับนี่
ใช่ อา อืม
ให้ดูสีน้ำราดเขาเลยเพื่อนๆนี่ครับมันจะมีเต้าเจี้ยวมันจะมีแบบความแบบสีออกอมน้ำตาลน้ำตาลแดงอมน้ำตาลหน่อยๆ
อา
หวานหอมแล้วก็เค็มอ่อนๆนี่
ครับ
ข้าวเปล่าๆกับน้ำราดเลย รสชาติหอมเลยตัวหมูแดงอ่ะผมลองหมูแดงทีนึง อันนี้นะข้าวกับหมูแดงแบบนี้นะ ตัวหมูแดงไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีรสอะไรมากมายแล่มาบางๆ
ครับ
แห้งๆแล้วกัดโดนมันก็ได้ความชุ่มฉ่ำขึ้นมาแต่พอกินกับน้ำราดแล้วโดยรวมอร่อยกว่าร้านข้าวหมูแดงที่ขายรวมกับบะหมี่เกี๊ยวบางร้านอันนี้ผมให้ว่าอร่อยกว่าเลย
อา
แล้วผมรสชาติไม่ขี้เหร่เลยถ้าตีว่าเป็นบุฟเฟ่เนี่ยก็ถือว่าอร่อยเลยแหละผมใช้คำว่าอร่อยในในระดับบุฟเฟ่แปดสิบเก้าได้เลยอันนี้กุนเชียงครับเพื่อนๆครับนี่
อา
กับน้ำราดมา มันขาดแค่หมูแดงอร่อยอร่อยกับหมูกรอบแค่นั้นเองอะอร่อยอะแล้วใช้คำว่าอร่อยในระดับแบบประมาณเนี้ย
อา
แต่ว่าถ้าจะไปเทียบกับพวกข้าวหมูแดงร้านดังข้าวหมูแดงเชฟนู้นเชฟนี้ ก็อาจจะอาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าถ้าเป็นราคานี้อร่อยครับ
อา ยังไม่ถึงนะ ครับผม
อร่อยเลยครับอันนี้ครับเพื่อนๆขาหมูขาหมูอันนี้คือพี่เขาให้มาเยอะมากมีเนื้อหนังมีไส้คากิมีถ้าคุณมาเร็วหน่อย
อา
น้ำอยากได้เยอะแค่ไหนคุณราดเอาได้เลย
เอาได้เลย
แล้วผมลองดูไหมคุณผมให้ทุกคนดูสีก่อน
เออ
เนี่ยครับ ผมแอบเห็นตอนที่พี่เขาเขาหั่นแล้วนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เปื่อยนุ่มละลายถึงขนาด
ขนาดนั้น
นั้นนั้นมันดูแบบเออหนังยังดูเหนียวเหนียวหน่อยนะแต่ว่าเห็นด้วยตาไม่รู้แหละเราต้องลองชิมดู
อายังเด้ง ๆอยู่ ต้องลองชิมดู
เพื่อนๆครับอันนี้คือขาหมูของที่ร้านนี้ขาหมูบุฟเฟ่ต์ลอง หนังเขายังมีความความหนึบอยู่ไม่ได้กินเข้าไปปุ๊บถึงก็ละลายเลยเนี่ยพอเอาช้อนจิ้มจิ้มเข้าไปนะ เห็นไหม
แบบหนึบ ๆ เด้ง
มันมันมันมีความหนึบหนึบอยู่นะ
ๆ อา
นี่ครับทุกคนครับแต่ว่านุ่มอยู่ในเลเวลที่เคี้ยวและนุ่มแต่ยังไม่ถึงเลเวลละลายครับเพื่อนๆครับนี่
ครับผม
เป็นรสชาติไม่ได้เข้มข้นไม่ได้แบบราดน้ำนิดเดียวแล้วถึงกับเข้มเค็มปัดรสชาติเบาๆได้ความหอมความหวาน เนื้อหมูเปื่อยตัวหนัง กำลังนุ่มหนึบๆแต่น้ำราดถือว่าหอมเลยหอมเลยสำหรับผมถือว่าหอมเลยแต่ว่ารสชาติเบาคือคุณมาใครเป็นสายราดน้ำนะราดน้ำเยอะๆนะ
อืม ครับ
คุณราดได้เลย
อา ราดได้เลย
ไม่ต้องกลัวเค็ม
อาใช่
อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าความหอมมารสชาติเบาๆกินแบบน้ำชุ่มๆได้เลย ให้มาขนาดนี้รสชาติได้ประมาณนี้ความหอมแบบนี้อร่อย ในแบบฉบับของน้ำราดเบาๆถือว่าอร่อยนะถือว่าอร่อยนะอาจจะหนังอาจจะไม่ได้ละลายนะสำหรับใครชอบหนังแบบละลายเลยอ่ะ
ประมาณนี้ อร่อย ครับผม
อันนี้ยังพอหนึบๆหน่อยแต่ว่าถือว่า
อืม
เอ้า อันนี้เพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่ามาคู่กับร้านบุฟเฟ่ประมาณเนี้ยก็คือขนมจีนครับมีทุกร้านนะครับผมแต่ว่าที่นี่คือน้ำยากะทิเนี่ยคือเขาจะเน้นๆว่าลูกชิ้นไปเลยอ่ะมึงมึงลูกชิ้นอ่ะ
เออ
อันเนี้ย
เต็มหม้ออะ
ผมลองน้ำยากะทิครับเพื่อนๆครับแบบนี้เอาละ น้ำยากะทินะทุกคนนะแบบนี้
ตีอร่อยเลย
รสชาติมีความเข้มข้นครับทุกคนครับนี่ตอนแรกผมก็กังวลอยู่ว่าพอมันไม่มีมวลสารอะไรเยอะเนี่ยรสชาติมันจะจ่องไหม
อา อานั่นน่ะสิ
อร่อยครับรสชาติไม่เผ็ดด้วยเน้นหวาน
อา
เน้นกะทิไม่ได้เน้นเครื่องแกงอ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ผมอยากลองชิมเพราะว่าถ้าคุณเห็นตรงนี้
อ๋อ
คือเขามีเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเลยเขาบอกว่าอยู่ที่ตลาดอะไรเมื่อกี้นกฮูกปะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมาก่อน ตลาดนกฮูก
ตลาดนกฮูกนะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบจริงๆนะเพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยผมคาดหวังนะผมใช้คำว่าค่อนข้างคาดหวังนะ
อา ใช่ เอาเอาคาดหวัง
คุกๆนะคุกๆคุกๆหน่อยอืดหน่อยนะเพื่อนๆนะอันสุดท้ายเลย นี่ครับทุกคนครับอ่ะลองลองน้ำซุปเลย แบบนี้โหคักว่ะไม่เคยกินร้านบุฟเฟ่รวมๆแบบนี้แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือมันคักขนาดนี้นะ
นั่นน่ะสิ
ตัวนะอ่ะลอง ผมแอบรู้สึกว่ามันเป็นแบบรสชาติมันๆเหมือนเหมือนเขาใส่กะทิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืมเออ
มันออกแนวมันๆมากกว่าความครักนะความรู้สึกผมนะ
อาจจะมีส่วน ใช่
หวานหวานมันๆรสชาติปรุงมายังไม่ได้ถึงกับจัดจ้านแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยุคใหม่อ่ะที่มันจะต้องหวานเปรี้ยวเผ็ดมาอ่อนๆเลยแล้วก็เด่นที่ความหวานความมันครับเพื่อนๆครับคุณก็ไปเติมพริกป่นคุณก็ไปเติมน้ำส้มเพิ่มใช้ได้
ครับผม อา
ใช้ได้ไม่ที่เลไม่ที่เลปรุงเพิ่มก็จะเข้าลิ้นเลยรสชาติจะจัดจ้านขึ้นมาแล้วก็เข้าลิ้นมากขึ้น
อืม
นะครับผมแต่ว่าถือว่าโดยรวมพื้นฐานมา ใช้ได้ครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ครับผมใช้คำว่าใช้ได้ครับทั้งหมดนี้คุณจ่ายแปดสิบเก้าบาทคุณเติมกี่รอบก็ได้คุณกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยเป็นอีกหนึ่งร้านบุฟเฟ่ต์ราคาประหยัดที่ผมเชื่อว่าความคุ้มค่าให้เต็มสิบเลย
ให้เต็มสิบ
นะครับผมรสชาติหลายๆตัวดีมากใครอยากตามมาคุณตามมาได้เลยตรงนี้คือถนนชัยพฤกษ์ครับทุกคนครับคุณวิ่งมาคุณมองหาคำว่าแปดสิบเก้าบาทไว้
เด่น ๆเลย
คุณจะมาเจอกับร้านนี้แน่นอนนะครับผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้า
อา
ปิดห้าโมงเย็นหยุดทุกวันพุธครับ ใครอยู่ใกล้ๆคุณแวะเวียนมาผมเชื่อว่า ไม่เสียดายตังค์แน่นอนนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวให้เบนกินข้าวกัน
ครับผม อ่า
แล้วก็คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ อยากให้ไปที่ไหน หรือว่ามีร้านบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ยชอบดูกันเหลือเกิน มีแนะนำมีส่งเข้าประกวด คุณพิมพ์คอมเมนต์ได้เลย
เม้นมาได้เลย
ถ้าเข้าตาเดี๋ยวผมตามไปถ่าย ไปไหมคุณ
ไม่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 
กินข้าวไหม
เหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เหลือเงินเท่าไหร่
สองบาท
<laughs> ไม่จะไปแล้วล่ะ